เขารักและซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียวนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็อาจารย์จะทำแรนดอมเนาะ เรื่องเขารักและซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียวนะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ เราอาจมีบุญสัมพันธ์กันนะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นะคะ โอเค พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ The World ว้าว คุณเป็นคนที่มีคนรักทางไกลหรือเปล่า ไม่ค่อยได้เจอกัน 9ถ้วย แต่คุณก็ค่อนข้างจะมีความมั่นใจอะ ว่าเขารักคุณจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่เปิดเผยความในใจให้คุณได้รู้มากนัก คุณทั้งคู่ต่างก็รักกันแหละแต่อยู่ไกลกันนะคะ นี่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ แต่เขาก็แอบส่องคุณตลอดนะคะ ตอนนี้เขามองคุณอยู่จากที่ไกลๆเนาะ เขาก็รู้แหละว่าคุณมีคนหมายปอง เยอะแยะมากมายนะคะ เห็นไหม มีผู้ชายคนหนึ่งแอบมองคุณอยู่ แล้วก็เห็นว่ามีใครหลายๆคนที่เข้าหาหรือเข้ามาจีบคุณน่ะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความหึงหวงด้วย ตัวคุณค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายอยู่กับชีวิตหน้าที่การงานของคุณนะคะ ในช่วงนี้ คุณไม่ค่อยมีเวลาว่างหรือมีเวลาส่วนตัวเลยนะคะ ส่วนตัวเขาเองอ่ะ ก็อาจจะอยากมาหาคุณเอาความรักมาส่งอ่ะ เอาความปรารถนาดีหรือ เอาใจที่เขามีอยู่อ่ะมาใส่ใจและดูแลคุณในณเวลานี้นะ เนี่ยเขาอ่ะอยากจะมีเวลา ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ นะ ขี่หลังกันไปถึงแม้ว่าจะมี น้ำที่อยู่ ตรงหน้าเขาก็ไม่หวั่นถ้าหากมีคุณอยู่ด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ เวลานี้ก็ต้องบอกว่าเขาอยากมีช่วงจังหวะเวลาที่ได้มีความสุขกับคุณ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นใครอะไรอย่างไรที่แน่ๆเรารู้ว่าเขาเป็นคนไกลคุณแน่ๆ และคุณทั้งคู่ต่างก็ส่องต่างก็มองต่างก็แบบ มีความเป็นห่วงซึ่งกันและกันอยู่นะ คุณอาจจะเป็นคนที่สวยนะคะ หน้าตาดี แล้วก็มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะแยะมากมายนะ ตัวเขาเองก็อาจจะยังไม่เปิดใจให้กับ ใครทั้งนั้นนะคะ นอกจากคุณนะ หรือไม่ตัวเขาเองก็ยังไม่เปิดเผยความในใจให้คุณได้รับรู้ด้วยก็ได้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน คนคนนี้อาจเป็นคนทางไกลถึงต่างประเทศ หรือไม่ก็เป็นคนต่างจังหวัดต่างพื้นที่ต่างถิ่นฐานกันกับคุณก็เป็นไปได้ ต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมยิ่งได้นะคะ เพราะมี The World นะ The World ก็เป็น long distance นะ เป็นรักทางไกลด้วย ทีนี้มาดูพลังงานของเขาบ้าง สามถ้วย เขาอยากเจอคุณนะคะ เขาอยากมาหาคุณ คุณคือความสุขของเขา และเขาก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาคิดมากคิดมายกับคุณนะ เขาอยากได้รับความยุติธรรม ถ้าคุณรักเขา ให้คุณจงรู้ไว้ว่าเขาก็รักคุณมากมายเช่นเดียวกัน เขาคนนี้มีความยุติธรรมในหัวใจนะ เขาไม่ใช่คนที่แบบว่าทำอะไรและไม่คิดนะ เขามีความคิดที่ดี แล้วเขาก็อยากที่จะเข้ามาเพื่อผูกมัดคุณด้วย เขาเป็นทุกข์มากๆเลยที่ณเวลานี้อยู่ไกลกันแล้วเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เขามีความวิตกกังวลแล้วก็เฝ้าแต่ภาวนาว่าขออย่าให้คุณแอบไปมีใครซะก่อนในตอนนี้ เขาได้แต่เฝ้ามองแล้วก็ระลึกถึงคุณตลอดเวลานะคะ ในช่วงจังหวะเวลานี้ คนคนนี้นะคะก็ ค่อนข้างจะวุ่นวายกับชีวิตของตัวเองเหลือเกินนะ คุณอาจจะคิดว่าเขามีคนอื่น และในบรรดาคนเหล่านั้นน่ะ ก็แย่งชิงเขาคนนี้ซะด้วย เขาก็เป็นคนที่เนื้อหอมคนหนึ่งนะ ต้องบอกว่าเขาก็เป็นคนที่มีสาวๆมารุมล้อมแล้วก็แย่งชิงกันหนักมาก โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นคุณด้วยก็ได้ แต่คุณและเขาอยู่ไกลกัน คุณเลยไม่ได้อยู่โมเมนต์ที่จะต้องแย่งชิงกับใคร เพราะคุณก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคู่แข่งของคุณบ้าง แต่คุณก็อาจจะรู้ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วเขาก็เป็นคนที่เป็นที่ ต้องการของตลาดอ่ะ ประมาณนั้น เขาก็เป็นที่ต้องการของตลาด ส่วนคุณก็ดูแบบสวยแพง แล้วก็มีแต่คนอยากจะเข้าหาอยากจีบอ่ะ แสดงว่าทั้งคุณและเขาต่างก็มีคนมาชอบเยอะแยะมากมายเลยนะ ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ มาดูกันซิว่าทำไมเขาถึงได้ฝากบอกคุณว่าเขาจะซื่อสัตย์เพียงคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ไพ่ ไพ่ใบนี้เด็กถือถ้วยนะคะ เขาอยากให้คุณได้รู้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะแสดงออกแค่เพียงเล็กน้อยให้คุณได้เห็นนะ แต่กับคนอื่นน่ะ เขาก็ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะต้องแบบ เอาใครอ่ะ เขาก็แค่ชอบอ่ะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาแค่ชอบนะ กับคนอื่นๆน่ะ หรือไม่เขาก็เห็นเป็นเรื่องแบบสนุกสนานน่ะ เขาไม่ได้คิดที่จะซีเรียสหรือจริงจังอะไรกับใครเลย มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นนะที่เขาคิดจะจริงใจและจริงจังด้วย เนี่ย อัศวินไม้ ตัวของเขาอะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากมาหาคุณนะ คุณคือคนที่ทำให้เขามีความปรารถนาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ปรารถนาที่จะเดินทางมาหา ปรารถนาที่จะแบบไปด้วยกันให้มันยาวๆอ่ะ เขา รู้สึกแบบ เสน่หาและมีแรงดึงดูดต่อคุณมากๆ เนี่ย พอพูดถึงความเสน่หา ความเสน่หาก็มานะ ในใจของเขามีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่ รู้สึกว่าอยากจะแบบ อ่านให้มันจบอะ เหมือนผู้หญิงคนนี้ที่นั่งถือหนังสือและอ่านหนังสืออยู่ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อนก็ได้ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหา จนทุกวันนี้เขาก็อาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่า ตัวคุณเองนั้นคิดอย่างไรกับเขานะ ส่วนใจของเขาก็คือมุ่งอยู่แต่เพียงคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ เขามีความมั่นคงให้คุณมีความมั่นใจได้เลยนะ คนคนนี้คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะ เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว หรือไม่เขาก็มีเงินเพียงพออยู่แล้ว เพราะคิงเหรียญก็คือความเป็นเศรษฐีเนาะ เขาก็มีเงินเพียงพออะ เขาไม่ได้ต้องการใครอีกแล้วอะ หรือเพียงแค่เขาอยากจะได้ใคร เขาก็สามารถจะเอาเงินไปหว่านซื้อเอาได้ แต่ เขาเป็นคนที่คิดได้อะ และเขาก็รู้ด้วยว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่เลอค่า สิ่งไหนคือสิ่งที่เขาอยากได้ ณ ตอนนี้เขาก็กำลังครุ่นคิดอยู่ว่าเขาจะทำยังไงดี ที่จะทำให้คุณได้รับรู้ว่าเขามีเพียงแค่คุณและซื่อสัตย์กับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น ระหว่างคุณและเขามันก็อาจจะมีโมเมนต์ของความขัดแย้งกันหรือ สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคก็คือการสื่อสารอาจจะเป็นภาษาด้วยก็ได้ที่เขาไม่สามารถจะสื่อให้คุณรู้ได้ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ หรือคุณและเขาอะเวลาที่พูดคุยกันแล้วอะมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันอยู่ก็ได้ ทำให้เขาอะอยากจะบอก อยากเล่าให้คุณได้รู้นะคะว่าคุณคือ The Empress ของเขา คุณคือที่หนึ่งนะคุณคือคนที่อยู่ในใจและคุณเป็นรักไร้เงื่อนไข ที่เขารักคุณมากมายคุณดูเลอค่าคุณดูแบบสูงส่งสำหรับเขา ไม่ว่าจะ อยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่นะเขามองว่าคุณคือคนที่สวย คนที่ดีคนที่อบอุ่นอ่อนโยนใจดีกับเขามากๆคุณเป็นเหมือนนางฟ้านางสวรรค์สำหรับเขาอะ เพราะนั้นเขาจะรักและซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียว เห็นสุนัขในภาพไพ่นี้ไหมเปรียบไปก็เหมือนเขาอะ ถึงแม้ว่าจะได้เฝ้ามองอยู่จากที่ไกลๆก็แล้วแต่ แต่เขาก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาซื่อสัตย์กับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะคุณคือที่สุดในดวงใจของเขาจริงๆเนี่ยเขารักคุณมากๆนะคะ เขาอยากมาหาคุณ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรใดๆก็แล้วแต่เขาจะปีนขึ้นมาหาคุณให้จงได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณและเขามันจะอยู่ไกลกันแค่ไหนถึงแม้คุณจะไม่มองเขาหรือคุณจะไม่รู้ความในใจของเขาเขาก็อยากจะมาบอกให้คุณได้รู้ว่าเขาอะ มีใครอยู่ในใจ คนอื่นไม่ได้อีกแล้วต้องเป็นแค่คุณเพียงเท่านั้น ทุกวันนี้เขาแทบไม่เป็นอันกินอันนอนอะด้วยความรักและคิดถึงคุณอะ แล้วก็อยากที่จะมาหาคุณเพื่อบอกกล่าวกับคุณด้วย เขามีแรงดึงดูดมีแรงรักแรงปรารถนาแล้วก็ การอยากเริ่มต้นกับคุณมากๆระหว่างคุณและเขาอะมันอาจจะถูกเริ่มต้นไว้แล้วด้วยซ้ำไปแต่มันยังไม่ได้รับการต่อยอดในณเวลานี้ เขาก็คิดอยู่เสมอและคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะสานความสัมพันธ์นี้ต่อไปอย่างไร เพราะนั้นเนี่ย เขาถึงได้อยากที่จะเดินทางมาหาคุณเนี่ยพูดเรื่องเดินทางไพ่ของการเดินทางก็มาถ้าเป็นไปได้คนคนนี้อยากขโมยคุณออกมาจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ ชีวิตของคุณเป็นอยู่อ่ะ เขาอยากพาคุณไปไหนต่อไหนกัน2ต่อ2อ่ะ อยากมีโมเมนต์ที่ได้พาคุณไปท่องเที่ยวอยากมีโมเมนต์ที่ได้อยู่กันเพียงลำพังเพียงสองคน ถึงแม้ว่าคุณและเขาจะอยู่ไกลกันหรือมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาประเพณีวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งทัศนคติก็ตามแต่ ระหว่างคุณและเขาอาจจะแตกต่างกันสุดขั้วอาจจะมีเรื่องที่ทะเลาะกัน เยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้เขาไม่หวั่นอะไรทั้งนั้นแล้วอ่ะเขาอยากจะพาคุณหลบหนีไป เหมือนกับ เหมือนกับ อยากให้โลกนี้มีเพียงแค่เราสองคนประมาณนั้นเลยนะคะ เวลานี้นะ เขาอยากทำให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณ มากมายแค่ไหน รักคุณถึงชนิดที่ยอมทิ้งทุกอย่างได้เพื่อขอแค่ให้ได้มาอยู่กับคุณน่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เขาอยากจะเอาช่อดอกไม้ อยากจะนำส่งความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะรับรู้ไม่ได้ในณเวลานี้นะ แต่ตัวเขาเหมือนวางแผนและเตรียมการเอาไว้แล้ว ว่าเขาจะต้องเดินทางมาหาคุณ และหอบเอาช่อดอกไม้ พร้อมกับคุกเข่าขอคุณแต่งงานเลยด้วยซ้ำไปนะเวลานี้นะ เขาอยากเร่งวันเร่งคืน เร่งเวลามากๆนะ เขากำลังส่อง กำลังจ้องมอง กำลังเรียนรู้ กำลังดูใจว่าคุณเป็นคนนิสัยใจคออย่างไร เขาเริ่มได้รับรู้แล้ว และเขาเริ่มรู้แล้วแหละว่าคนที่เขาจะขาดในชีวิตนี้ไม่ได้ มันก็คือคุณคนเดียวเพียงเท่านั้น เขาเบื่อแล้วเขาก็เซ็งมากมายเลยนะ ที่เห็นแบบคุณไม่สนใจใยดีเขาในณเวลาเนี้ย เขาได้แต่ทอดถอนใจแล้วก็คิดกับตัวเองว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้ใจของคุณมา เขารู้ดีว่าถ้าหากว่าเขาอะ แสดงออกให้คุณเห็นน่ะ คุณจะต้องใจดีกับเขาและคุณจะต้องยอมรับรักเขา ตอนนี้เขาเหมือนคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาระหว่างคุณและเขาอะ และเขาก็จะไม่ทอดทิ้งอะ เขารู้แล้วแหละว่าการที่ทะเลาะกับคุณหรือการที่ทำให้คุณน่ะ ระคายเคืองใจอะ มันทำให้เขาเป็นทุกข์มากมายแค่ไหนนะ เพราะนั้นคนคนนี้เวลานี้ กำลังคิดอยู่ว่าทำไมคุณไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรกับเขาเลยอะ แล้วเขาก็เฝ้า รอ เขาเฝ้ารอคอยมากๆที่จะได้พูดคุยหรืออธิบายหรือบอกกล่าวอะไรกับคุณบางอย่าง ถึงสิ่งที่เขามีอยู่ในใจของเขา ถึงแม้เวลานี้คุณจะไม่สนใจ แต่เขาก็อยากให้คุณรู้ว่า ใจของเขามันมีเพียงคุณ เขาซื่อสัตย์ต่อคุณ ถึงแม้จะมีใคร ที่เข้าหาเขา เยอะแยะมากมาย แต่เขาก็รู้ดีว่าไม่มีใครเหมือนคุณ คุณเป็นคนที่แตกต่าง และเขาก็อยากให้คุณรู้ว่า ถ้าไม่มีคุณอยู่ในโลกใบนี้แล้วเขาก็ยังจะมีเพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้น ทุกวันได้แต่เฝ้าถวิลหาคุณน่ะ เขารู้สึกเบื่อและเซ็งมากๆเลยอ่ะ ที่คุณมองเขาว่าเขานอกใจหรือที่คุณมองเขาว่าเขาแอบไปมีใคร จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ใช่คนอย่างนั้นน่ะ สิ่งที่คุณกล่าวโทษเขาอ่ะทำให้เขารู้สึกอยากเรียกร้องความเป็นธรรมและเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย ตัวของเขาเองอ่ะถ้าถอดจิตถอดใจหรือถอดจิตวิญญาณมาให้คุณดูได้ เขาก็จะอยากจะบอกคุณอ่ะคุณก็จะได้รู้อ่ะว่าเขารักและก็ซื่อสัตย์กับคุณมากแค่ไหนเขาเซ็งกับการที่คุณอ่ะมองว่าเขานอกใจนะ มองว่าเขาแอบไปมีใครหรือแอบมีกิ๊กมีกั๊กอ่ะ ทุกวันนี้จริงๆแล้วเขาอยู่บ้านเพียงลำพังอ่ะ หลังจากเขาเลิกงานมาเขา หาอะไรรับประทานแล้วเขาก็มักจะนั่งทอดถอนใจแล้วก็คิดถึงคุณ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยากให้คุณรู้นะไม่ว่าจะในยามหลับหรือยามตื่นเขาก็รักเพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้น ใจของเขามันมีเพียงแค่คุณจริงๆ เขาอาจจะไม่แสดงออกให้คุณได้เห็นต่อหน้า แต่ทุกๆการกระทำของเขาอะเขาห่วงใยเขาอยากจะใส่ใจดูแลคุณมากๆ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นประเภทแบบรักนะแต่ไม่แสดงออกก็ได้นะคะ เขาอยากจะมอบดอกไม้ให้คุณแต่เขาอาจจะแอบให้คุณตอนที่คุณหลับไหลไปแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เนี่ยทุกวันนี้ ผลของการกระทำนะที่มันเกิดขึ้นที่คุณตัดพ้อเขาหรือที่คุณกล่าวโทษเขาอะทำให้เขารู้สึกเซ็งแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นอันกินอันนอนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยอะ เขาเบื่อแล้วเขาก็แบบ ไม่รู้จะเอายังไงหรือจะทำยังไงกับชีวิต ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี ดูนะคะเขานั่งแบบทอดถอนใจแล้วก็รู้สึกเบื่อหรือเซ็งกับ ความรู้สึกนั้นมากๆอ่ะแล้วก็เครียดมากๆด้วยถึงขั้นที่บางคนน่ะ นั่งสูบบุหรี่แล้วก็แบบทอดถอนใจมากๆเลยอะ ว่าจะทำยังไงให้คุณได้รับรู้ถึงสิ่งที่เขาปรารถนาว่ามีเพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้น ตอนนี้เขาอาจจะนิ่งเงียบหรือเขาไม่ได้ไปไหนเขามัวแต่แบบ นิ่งอยู่กับที่อ่ะ เขาอาจจะไปไหนหรือทำอะไรไม่ได้หรือมาอธิบายอะไรให้คุณได้รับรู้ไม่ได้ เพราะว่าตัวเขาเองตอนนี้เขาก็มีภาระหน้าที่ที่เขาต้องทำเขาอาจจะทำงานทุกวันจนเหนื่อยหนัก พอกลับถึงบ้านเขาก็ทิ้งตัวลงนอนนะ จริงๆแล้วเขาอยากจะให้มีคุณอยู่ในบ้าน แล้วก็ปลุกเขาตื่นขึ้นมาทำงานในทุกๆวันด้วยซ้ำไปนะ คือแค่มีคุณอยู่ในบ้านหลังเดียวกันน่ะ คนคนนี้ก็พร้อมที่จะตื่นน่ะ แต่ถ้าหากไม่มีคุณน่ะ เขาก็ไม่อยากที่จะตื่นขึ้นมานะ เขาไม่อยากที่จะรับรู้อะไรทั้งนั้น ตอนนี้ปัญหาอุปสรรคต่างๆอ่ะ เขาอยากให้มันหมดไป แล้วเขาอยากจะมาหาคุณแล้วอ่ะ เนี่ยเขาอยากให้คุณมารอรับเขาที่ airport อ่ะ คือไม่ว่าคุณและเขาจะต้องเดินทางหากันยังไงนะคะ เนี่ย อย่างอันเนี้ยก็อยากให้คุณมารอรับเขาที่สถานีรถไฟอ่ะ เพราะนั้นตอนนี้เขาคิดแล้วแหละ เมื่อถึงกำหนดเวลานะ เขาอาจจะเคยบอกกับคุณไว้ว่าเขาจะมาหาคุณเมื่อไหร่ ถึงเวลาแล้วนะ ที่เขาจะรีบเดินทางมาหาคุณ เนี่ย ตอนนี้เขาวางแผนไว้หมดเรียบร้อยแล้ว เขาตั้งใจเอาไว้อย่างหนักแน่นแล้ว แล้วเขารู้ว่าเขาสามารถที่จะบริหารจัดการ เรื่องของการเดินทางได้ เมื่อเขาเตรียมแผนการไว้แล้ว เขาก็จะลงมือกระทำทันทีนะ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องรอนาน จะไม่ปล่อยให้แบบทั้งคุณและเขาอะ คำนึงถึงกันอยู่ และไม่ได้แบบได้เจอได้อะไรกันน่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าเขาซื่อสัตย์กับคุณแค่ไหน เขาก็ซื่อสัตย์กับคุณมากมาย เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่เจ้าชู้นะ เขาจะจีบใคร เขาจะรักใคร เขาก็เลือกเหมือนกัน เขาไม่ใช่คนที่จะทำตามอารมณ์ของตัวเองอะ แต่เขาจะทำตามหัวใจของเขา ใจของเขามีเหตุและผล และใจของเขาก็รักเพียงคุณและซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น เนี่ย ตอนนี้เขาอยากจะมาหาคุณ และอยากที่จะมาแบบ 18 บวกกับคุณ และโหยหาทวินหาในเรื่อง เสน่หากับคุณมากๆนะคะ เนี่ย บางทีอ่ะเขาอาจจะมาถึงโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เพื่อที่จะมากอดคุณ เพื่อที่จะมาแบบ ได้เสน่หากันกับคุณ เนี่ย เขาคนนี้เขาอยากให้คุณได้รู้ว่าเขาเป็นคนดีมีศีลธรรมนะ เขาไม่ใช่คนที่จะแบบเจ้าชู้หรือนอกใจนะ ให้รู้ว่ารักครั้งนี้มันจะปลอดภัย ถ้าหากว่าคุณรักเขา เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง และเขาจะทำให้คุณได้รู้ว่าเขาเป็นคนที่ดีจริงๆนะ เขาเปรียบไปก็เหมือนพ่อพระนะ คุณอย่ามาทักหรืออย่ามาโทษว่าเขาเจ้าชู้หรือเขาไปมีคนอื่นน่ะ เพราะนั้นเนี่ยคนคนนี้เขาเป็นคนที่ดีจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะ มาดูว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไร อาจารย์จะเปิดสัก3ใบนะ เกี่ยวความสัมพันธ์ของคุณ กับคนคนนี้ที่เขาบอกว่าเขารักและซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียว นะ ว้าว ไพ่ The Ship นะคะ ไพ่เรือใบนะ ไพ่เรือใบก็บ่งบอกว่าความรักของคุณและเขาอ่ะ มันเป็นการเดินทางนะคะ มันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าคุณและเขาจะมีระยะห่างหรือระยะทางที่ห่างไกล มันจะต้องอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศ แล้ววันหยุด ที่มันอาจจะมีหยุดไม่พร้อมกันหรืออะไรกันน่ะ เขาก็อยากให้รู้ว่า ความห่างไกลเนี้ยมันคือการผจญภัยนะ มันคือ เรื่องราวนะที่สามารถจะสานความสัมพันธ์กันได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอ่ะมันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหรือไม่เปลี่ยนแปลงไปตามระยะทางหรอก แต่มันจะมั่นคงเสมอเมื่อใจสองใจมันอยู่ใกล้กันน่ะ เพราะว่านั้นความห่างไกลนี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรความรักระหว่างคุณและเขาได้ เนี่ย The Bouquet เห็นไหม ช่อบูเก้ อันนี้เป็นช่อดอกไม้ที่ใช้ในงานแต่งงานนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขามีความรักให้ต่อคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น และคนที่คู่ควรจะได้ช่อดอกไม้นี้ก็ต้องมีเพียงแค่คุณ เขาแบบรักคุณ เขาต้องการที่จะแต่งกับคุณ เขาจะนำของขวัญ เขาจะนำช่อดอกไม้นี้มาเป็นมิตรภาพ มาส่งภาษารักให้คุณได้รู้ว่า เขารักคุณมากมายแค่ไหน ปรารถนาคุณแค่ไหน คุณมีความงาม ความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ เป็นเหมือนโชคลาภที่เขาได้รับอ่ะ เพราะนั้นให้คุณยอมรับและให้คุณได้รับรู้ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ คนที่เขาจะแต่งงานด้วยอ่ะ ก็มีเพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้น เขาอยากย้ำให้คุณได้รู้ว่าเขามีความซื่อสัตย์กับคุณ และเขาตั้งใจที่จะแต่งงานกับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น อีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่ The Child นะคะ The Child ไพ่ของเด็กเนี่ย คนคนนี้ปรารถนามากๆเลยนะ ที่จะมีลูกกับคุณนะ เมื่อแต่งงานแล้วอ่ะ เขาก็จะต้องรีบมีลูกกับคุณให้ได้ เพื่อเป็นการผูกมัด เพื่อให้คุณได้ตระหนักรู้นะคะ ว่าเขาจะไม่ให้คุณเหงา ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะต้องทำงานหรืออะไรบ้าง เขาก็อยากจะแบบมีลูกไว้เพื่อได้อยู่เป็นเพื่อนคุณน่ะ หรือเมื่อไหร่ที่เขาจากไปจากโลกนี้ ก็จะได้มีลูกที่ทำให้คุณไม่เหงา แล้วก็เป็นตัวแทน เป็นสัญลักษณ์ของความรัก เป็นโซ่ทองที่คล้องใจระหว่างคุณและเขาเอาไว้นะคะ นี่แหละนะคะ ความรู้สึกของคนคนนี้นะ เขาซื่อสัตย์ เขารักคุณมากๆ แล้วเขาก็คิดเผื่อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาไว้มากมายนะคะ เพราะนั้นคุณไม่ต้องระแวงหรือไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้น ขอให้คุณรู้ว่าคนคนนี้ถึงแม้จะห่างไกลกัน เขาก็คิดอยากผูกพัน อยากแต่งงานกับคุณ อยากมีลูกกับคุณ แล้วก็ จบที่คุณแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็อย่าลืมสามารถติดต่ออาจารย์มาได้นะคะ รายละเอียดการติดต่อสื่อสารอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ หวังว่าคงจะได้เจอกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ